คำเตือน คลิปวิดีโอนี้มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อาจมีคำพูดที่ไม่สุภาพ วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้าชายเย็นชานะครับ เราก็อยู่ในช่วงเวลาดีๆ ช่วงเวลาโบนัสไทม์เช่นเดิมนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆ วันนี้ อ่า อยู่ในเกมมาจองเนาะเออแบบ
可以看到你的牌了哦。
แบบอยากมาเล่นแบบสายปั่นมั่งอะไรอย่างเงี้ย โอเค เพื่อนๆ เดี๋ยวผมเกริ่นนี้ก่อนว่า
点吧，花都谢了。
ช่วงเวลาโบนัสไทม์นะครับ คือมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่มันจะเพิ่มโอกาสให้กับเพื่อนๆนะ คือของแบบนี้นะครับ
好歹让我吃一个嘛。
มันไม่มีคำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วนะ เดี๋ยวผมไว้สรุปให้ท้ายคลิปนะ เอาไปใช้ได้นะเพื่อน ดูแล้วเอาไปใช้ได้นะ
二条，
两倍，
东园一点红，
两倍，
ช่วงนี้อารมณ์แบบเบื่อเบื่อซื้ออ่ะ แบบอยากมานั่งแบบนั่งดูออโต้บ้างอะไร
五条，
ประมาณนี้เพลินๆ
两倍，
东园一点红，
三倍，五倍，
เอ้า อะไร อะไร หมุนไปสิบสี่หมุน
两倍，
เอาว่ะ ออโต้พันว่ะ
八万，
四倍，
全中，
六倍，
哈哈，全中，
十倍，
ที่เหลือก็มาดูแล้วกันว่ามันจะจ่ายจ่ายมากน้อยแค่ไหน
两倍，
东园一点红，
四倍，
二条，
六倍，
二条，
十倍，两倍，
เห็นในกลุ่มเขาเล่นกันเยอะมากเลยนะเพื่อนในกลุ่มกลุ่มผมเนี่ย มาจองเนี่ยแบบโอ้โหเล่นกันเยอะมากอะ่ะ
四倍，
ได้กันด้วยนะ
六倍，
ต้องความอดทนขนาดไหนอ่ะ
两倍，
三筒，
四倍，
八万，
六倍，两倍，
二条，
四倍，
全中，
六倍，
哈哈，全中，
十倍，
东园一点红，
十倍，
คือมันมันมันได้น้อยหรือว่าผมดวงผมมันมันไม่ได้วะ นี่มันเบ็ดสิบบาทเลยนะ ได้พันหนึ่งเนี่ยนะ โอ้โหแล้วหมุนกว่าจะเข้าฟรีโอ้ตาย
八
椰汁儿，两倍，白板，
二条，
三倍，
东园一点红，五条，
แต่คอมโบข้างนอกมันเข้าเข้าโคตรดูเดือดอะ ที่ผมไม่เล่นอะไม่ใช่หรอก
五条，
มันดูยากอะผมดูไม่เป็น
东园一点红，
两倍，白板，三倍，
แค่ภาษาไทยก็แย่แล้วต้องมาเจอภาษาจีนอีก
两倍，三倍，
五条，
อะไรนัมเบ้นัมเบ้
五条，
两倍，
东园五条，
三倍，两倍，
ไปสองตัวแล้ว
东园一点红，
สองตัวแล้วเอาอย่างหูยที่ว่างเยอะแยะเอาไง แม่งเอ้ย
两倍
รู้อยู่ตัวเดียวเนี่ยโอ้โห กำลังจะพูดเลยบอกว่ารู้จักอยู่ตัวเดียวอะ ตัวแดงๆนะ มาซะกระแทกใส่หน้า
八万，四倍，
เชียอะไรเนี่ย หายไปห้ารอบ
二条，
十倍，
三条，
十倍，
五条，
十倍，八万，十倍，
二条，
十倍，
คูณสิบไปรัวๆได้สี่ร้อย
两倍，
ตาย ถามจริงนี่ดวงกูเหรอเนี่ย
三条，
四倍，八万，六倍，两倍，
อือหือ
二条，
โคตรอุบาทอะ
两倍，
โอ้โห เดี๋ยว หายตึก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 เลย โอ้โหมันดูดเพลินเลย โอ้ย
五条，
两倍，
二条，
两倍，
โอ้โห จาก
东园一点红，
หลังจากเข้าฟรีสองรอบ
五条，
三倍，
หมุนหมุนทิ้งทีเกือบร้อย
两倍，
二条，
两倍，
红中
八万，三倍，五倍，两倍，
โอ้ฟังฟังเพลงแล้วจะหลับ
二条，
两倍，
เพลินดี
东园一点红，
两倍，
东园一点红，
三筒，
二条，
ไปเรื่อยๆเพื่อนๆไปเรื่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆแต่ผมแต่ผมมองไว้อยู่เนี่ย ผมกะเอาเหลือสัก สี่พันพอ โอเคคือสี่สี่พันปุ๊บพอเลยนะเลิก ถ้าลดถ้าลดเหลือสี่พัน ดูดูทรงแล้ว เหนียวแล้วอะ
二条，
เนี่ยกว่ามันจะแบบเข้าคอมโบทีละชุดทีละชุดโอ้โหมันมันเคาะหายแบบ
东园一点红，
二条，二条，
โหแล้วดูเข้าที่สามบาทดูเคาะหายเลย ปัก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 สี่ห้าสิบสี่ห้าสิบ
东园一点红，
二条，
โอเคเพื่อนๆพอ อ่าเพื่อนๆผมฝากเพื่อนๆกด
新年里的系列。
ไลค์กดแชร์กด subscribe ปรับกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมหน่อยนะครับ อ่าแล้วก็
大家小心，
เดี๋ยว
我听牌了。
อ่าเพจเพจเพจผมใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวมันจะถ้าเสร็จเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะมีกิจกรรม เอ่อมีแจกของรางวัลมีกิจกรรมให้เล่นแน่นอนอ่าก็ติดตามช่องช่องผมไว้ก่อนนะเพราะว่าถ้ามีข่าวสารอะไรผมจะลงในเพจเลยนะ
么事啊？开得大的。
โอเคครับเพื่อนๆมาเรื่องของกลุ่มโบนัสไทม์ กลุ่มโบนัสไทม์นะครับวันหนึ่งนะครับจะแจ้งเวลาโบนัสไทม์นะครับพร้อมกับเกมแนะนำหลายๆค่ายหลายๆเกมนะครับ
一般嘛，打么子来子？
วันหนึ่งนะครับสามเวลานะครับอ่าแล้วก็หากเนี่ยอย่างผม มาเล่นมาจองแล้วแบบว่าเอ้ยได้ได้ก็ถือว่าได้ก็
等我諗下先。
ก็ไปอาจจะแบบว่า ไปไปพูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าไปเจอเกมไหนโดนก็จะมาเตือนมาอะไรมาแบบว่า
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
มาบอกกันน่ะเออประมาณนั้นเพราะว่าเราอยู่กันแบบเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะ
碰乜鬼嘢啊！碰走晒我啲靚牌。
ก็ หากสนใจนะครับก็ คอมเมนต์แรกใต้คลิปผมวางลิงก์เอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วโอเคตามนั้นนะครับ วันนี้พอก่อนพอละ
省講我隻手喺度，問你驚啊！
เพราะว่าผมว่าดันทุลังไปอ่ะ มีหมดอ่ะจริงไม่ไม่น่ารอดอ่ะ
可以看到你的牌了哦。
ก็ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย